สวัสดีครับ อยู่ช่องว่ากระปอนนะเครายการเคเกม อันนี้เกมชื่อว่า เกมชื่อว่า เดี๋ยวหา
War of evolution
ใช่ครับอันนี้แหละ เฮ้ยอือดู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  เออเออเดี๋ยวเอาจะเข้ากันก็ขอกันกัน ขอกันแล้วขาก็กันที่นี่ก็ ไอ้เกมนี้เปิดกันถูกรับนานกินมานานแล้ว เฮ้ยได้ไงเกมนี้คือคือไม่เกมไม่เกมเก่านะมันเกมนึงเป็นเก่ามากเลยคล้ายๆกันเลยเอ้ยเขาที่เขาสร้างใหม่ให้เขาสร้างใหม่ใช่ไหม เออเนี่ยนะเขาไม่มีภาคไทยให้เราฟังวะ เอ้ยไม่อะไรครับภาคไทยไม่อะไร เอ้ยเอาให้ว่านี่คืออะไรไหมนั่นคือเอาไว้ดู คุณเคยดูคุณจุจะ คุณ คุณคุณเคยดูจะ ยุนไหมยุนลายอ่ะเคยดูไหม ยุงลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวนี่คือปีกของยุงลายแล้วหาที่มัน หาที่ว่าจะมันทำไมเพื่อหรอวะ แล้วอาที่น่ากลัวมาก ไม่เน่นเขาปีไม่เขาปีสีกันนะ ให้มันสีสันก่อน เออเดี๋ยวเทแล้ว แล้วมีอาการมีกระดูกด้วยนะ กูดูสีก็อู้อู้หูย ไม่ดูโมครับผมอ้วน แต่ว่าก็เป็นแท่งยาวๆขอไปดีกว่า ใช่เอออยากเกมนี่ไอ้ว่าไอ้เขา เป็นเกมที่หมดละกินยังมาเป็นแกแปลเป็นการยอดมือเกมคือเกมที่ประหลาดมากนะแต่ไงเกมนี้ปีศาจที่ดุเก่ง คือการ มันเรียกว่า มันเรียกว่าการ การให้เราการล่าเป็นเหมือนสัตว์ประหลาด ให้การให้ยุไปที่อื่นยุเห็น โอ้ยไอ้เขาพูดละ คนที่คือเขาพูดอร่อยเลย นี่ใส่เขาเจอเขาพูดอร่อยเลยโอเค ยุเฮงความยุหินจะเริ่มขึ้น อันนี้ผมเป็นแค่ป้า ป้าผมพ่อป้าของผมชื่อว่าอาจัว ใช่ชื่อว่าอาจัว อะไรเนี่ยชื่อเฮ้ยอะไรอะ ไอ้อย่างวันอะ เฮ้ยเขาจะเหลืองำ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 จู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  ออกไปนะ แห้งตายเหมือนกิโลกิโล มันแดกนี่ไม่ได้ครับกินนี่ไม่ได้เพราะว่ามันกินไม่ได้นี่แหละ ไอ้ผมจะหาอยู่เรื่องผมเป็นผมเป็นยุงครับนี่คือนี่คือชาติก่อน คุณคุณคุณสงสัยว่าชาติก่อนยุงเป็นยังไงนี่แบบนี้แหละชาติก่อนยุง ชาตินี้เราคือเขาไปอยู่นี่อ่ะ ถ้าเขาแค่เป็นนั้นไอ้ชาตินี้คือยุงลายเขาไม่มีปีกอะไรเขาเป็นร่างกายนี่แหละเขาจะหาปลากินเฉย ไอ้เขาเบื่อปลาไงหานุ่นที่นี่แหละเฮ้ยเจอเหยื่อแล้วนิ้วดูแล้ว จุกกันอ้าว อ้า เซรีบอ อือหือไปเลยครับไปเลยครับอู้ผมพูดอีสานไม่เป็นไอ้ผมไปได้ยินหน่อยนะครับ เฮ้ยเจอเหยื่อแล้ว อืมคุณจุนอ่ะโอ้ยโอ้ยไอโรจิอ้าว คาโรจิฉันเป็นคนที่ชอบกินเลือดมากเฮ้ยอันนี้คือเพื่อนเรานะเพื่อนเราไอเกมไอว่าเกมเก่ามันแบบมัน แบบจะเปลี่ยนร่างกายแล้วก็มันแบบ ยังไงวะมันจะแบบเออ ปีเลยอะพูดง่ายแต่วันนี้มันแค่เปลี่ยนแค่กดเดียวเปิดร่างกายได้เลย มันจะพูดมันเรียกว่าปีกันเลย เงยนี่แกแล้วเออไอ้คนผมพอแล้วผมจะไปแล้วเขาขอบ๊ายบายเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีสีขาวเหรอ เฮ้ยมีขาวแล้วเนี่ยฉันจะมีขาวเหมือนกันด้วย มาเลยครับกินที่ผมชอบกันไหม นี่นี่นี่ชอบกินที่พอเลยนี่อ๋อโอ้อะไรวะเนี่ย ทำไมกูเป็นแบบนี้ เฮ้ยไม่บีบใหม่เลยบีบใหม่น่ากลัวเหี้ย โอ้ยไม่เอาว่ะจะเปลี่ยนใหม่เหี้ยน่ากลัว ใช่ที่แล้วยุนลายจะไม่ขอ ใช่ครับเนี่ยผมยุนลายเอามาน่ากลัวกันนะ เอออันนี้ขอขอไปเปลี่ยนแปลงแล้ว ใช่แล้วยุนลายจริงเออว่าจริงแล้วเรามีเราเรามีอุ้ยโอ้โอ้อะไรปาร์ฟิเหรอ เฮ้ยฉันจะขึ้นให้ได้ มันชื่อว่าพอพังอาจัว ขึ้นได้แล้ว เป็นไงวะ โอเค จริงร่างกายของจริงผมจะไม่มีป่าหลวนนะเพราะร่างกายจริงแล้วร่างกายขนยูจะมี คือมันยุงสองเพศครับมันยุงที่อื่นมันยุงกับยุงหิน อย่างนี้เขาน่ากลัวเลย มันน่ากลัวจริงยุงลายอุบเอะมีสองขาเดินได้ ฮะฮะเอามาแล้ว หัวเราฮะจะมาแล้วฮะฮะฉันเกิดมาได้ ผมผมไปไม่ได้นะครับผมคุณไปได้แล้วผมไม่เอาไม่เอา ฉันก็ไปให้ได้ เออ ไอ้เบอร์รี่ล่ะฉันหิวมากเลยนะ เออเออ อืมเซรีบอเออเซรีบออืมอืมมาเลยมาเลยเอ้ยขอกินด้วยขอกินด้วย เอาไปเลยใส่หัวไปซะนี่ของเรา เฮ้ย เฮ้ย นี่กล้ามานะ ไปแบบเห็นนะนี่กล้ามาจะเอาของฉันไปได้ในผูกปจออน สู้มันเลย สู้มัน อาจัวอย่าแพ้มันนะอาจัว มึงมึงเชื่ออะไรยุงยุงลายอยู่สู้ไหวนะโคตรเก่งเลยวะ เย่ยุง จัวชนะแล้วจัวผมอาจัว โอ้ยชื่อชื่อนี่เอากิน เดี๋ยวจัวมันไม่มีป่าดีกว่าจะดูดิโอ้โหกินยังไงหมดแล้ว จัวกินมาเลยจัวกินเลยสุบมาเลย โอเคโอเค เอ้ยไอ้ปัง เย่ได้มือมาแล้วไอ้วันนี้เขาไปแปลเลยจูจะไม่มีป่ายุงนะไม่มีป่าเหมือนคน เพราะจูจะเป็นสัตว์ที่ ความฉลาดยิ่งใหญ่กับสัตว์อีอี ขอร้องครับขอร้องนะครับผมจะ ไม่ไงเออเอ้ยเอ้ย โอ้น่ากลัวขึ้นอีกเหรอโอ้ขอร้องครับขอร้องอย่าเพิ่งสอนผลมันขอไปแปลงก่อน มือมือก็ใกล้กับนั่นก็อยู่อาเลย จวดโอ้โหเริ่มไม่ใช่เออไม่ใช่มันเริ่มไม่ใช่สัตว์แล้วมันกลายเป็นอุปราชแล้ว อะไรเนี่ยมันใครทำให้วะ ปะจัวได้เจอสิ่งที่เขา เขาไปเลยจัว ไปเลยอย่ากลัวแกมีแขนแล้ว ไอ้หัวอะไรวะเนี่ย อันนี้มีเขา เอามาเลย เอากลับมาซะ อาจัวอย่ายอมแพ้อาจัว อาจัวฉันอย่ายอมแพ้อาจัว อาจัวมันได้ชื่อมันจากอาร์ โอ วี นะครับ คือผมสามารถช่วยมันจากไงมันได้ชื่อจาก อาร์ วี มันเขาจะ เฮ้ยอาจัวมีมืดสู้สู้สู้อะไรเออสู้อะไรสู้ จริงแล้วอาจัวได้ชื่อมาจาก อาร์ วี นะครับขอเอาชื่อจากจัวเลย เพราะมันดู ดีอยู่ ถ้าคนไม่ชอบก็ขออภัยด้วยเพราะไงผมไม่ผมไม่เคดีเพราะผมชอบชื่อนี้ อาจัวด้วยว่าชาติเดียวก็คือ อะไรวะช่างมาเถอะ เฮ้ยไม่ก็สอนนะเพื่อนขอร้องเลยอย่าเล่น โอ้โหจัวเราได้ไปอย่างอื่นที่น่ากลัวมากขึ้น กูเอาไม่ใช่โอ้ยังเอาไม่ใช่เป็นขอร้องพี่ ดูดูสร้างมาได้แล้วคนมันน่ากลัวขึ้นแล้วมันกลายสัตว์ประหลาดที่มันอุอัปลักษณ์ เออก็อุปลักษณ์อีกหน่อยแล้ว สร้างให้มันแบบไม่อุบะให้อุบานะไอ้หนูก็ เริ่มกับขั้นปีศาจเลย จะสร้างให้มันสักให้จริง ขอร้องขอสร้างหน่อยจะสร้างจูให้เป็นอย่างอื่นที่มันดูอะ งดงามแล้วเหมือนมนุษย์แท้จริงรู้มันไม่ใช่มนุษย์จริงอยู่ แย่มันของเราแล้วบ้าของจัว โอ้อะไรเนี่ยเอ้ยเอาไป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 ที่บ้านเราแล้วใส่หัวไป ทำไมหัวจัวดูไปอาย เย่จัวได้บ้านใหม่แล้วจัวได้บ้านใหม่แล้ว แล้วก็เออ ได้บ้านใหม่ก็โอ้โห ไอ้ก็จะไปแรกนะขอ อะไรนะขอสร้างเกาะจัวก่อนนะให้ โอ้มันน่ากลัวกันไปที่สร้างไม่ได้ ไม่น่าใส่จุดนี้เลย อะไรเนี่ย โอเค จัวเอ็นยิ่งใหญ่เขาไปแค่คนเดียว ไหนล่ะเมียเจ้าไหนล่ะผัวเจ้าเอ้ยเพื่อนไหนล่ะเมียเจ้าอ่ะมันจะผัวเจ้าเลย ก็ เอาหนึ่งนั้นจะจัวจะขอเปลี่ยนแปลงให้แกร่างกายแข็งแกร่งขึ้นเฮ้ยเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อมันนี่ก็เออขน ไม่เอาไม่เอาคุณจะสร้างเองจะสร้างเองอย่ากวน เอาโอ้คิดว่าสร้างเอง คุณมาที่มันไม่หัวสร้างนะ ที่เออจะอัวอัว จัวแล้วเข้าในในแค่ เดี๋ยวจัวจะมีคนเดียวนะจะมี พอพันได้ไงจัว เออจะมาที่ชื่อมันนะแค่ขอพันมันชื่อมัน อาจัวเอ้ยจัวเอ้ยขอร้องละจัว มันจะไม่มีเมีย ที่ที่ลูกแกเกิดมาจริงๆถ้าเกิดเป็นคนเดียวก็สวยละ ไอ้ว่าอะไรผมไม่เคลียร์ คนนี้ล่ะ โอเคให้ให้เราทำอะไรแล้วดีมากเลย อันนี้ขอปิดแปลงกับจวนนะ ในเรื่องขึ้นแล้วเป็นมาทุกอย่างเลย ทุกอย่างที่มันหมดเลย ให้โจน่ากลัวขึ้นให้เป็นประหลาดที่น่ากลัว อาจจะให้โจแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ เออ เพื่อโจเนี่ยให้โจเป็นอย่างอื่นที่มันดูงดงามกันเยอะ เอาทำก็มีกระดูกสันหลังก่อน คือช่วยหวีไหม เออนี่ไงได้แล้วเออ โอ้เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราไม่ทำให้จูเหมือนม้าซินทอร์ล่ะ เออมาเราคิดได้นี่หว่า ให้นะอกแกร่งเกินให้ใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วอุ้ยยังไกลใช่เลยนะ จัวก็ สั่นเอ้ยเดี๋ยวโอ้จะสร้างหัวได้ไงวะ เออคนนี้ขอสร้างหัวจัวจัวก่อน มันจะสร้างไงวะ อืมโอเค อืม มันก็หัวแล้วหน่อยอะ โอเคได้หัวมาแล้วได้หัวมาแล้วคนจะสร้างตัวจะสร้างอย่างอื่นที่มันน่า มันนี่แหละ แล้วก็นี่โอเคได้แล้ว แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นจัวก็มี อา แบบนี้เลย ยังไงวะ อา ดิ โอ้โหดูไปดูมันน่าดูมันดูเออหน่อย เอาจูดูเออหน่อยอานี่ก็พอแล้ว อันนี้จูมันจะเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่แล้ว จริงแล้วจูเป็นเผ่ายุงจูก็จริงอยู่เขาเป็นเผ่าอื่นแล้วเขาเป็นหัวชาติแล้ว ป่าของจูก็ เขาเป็นสัตว์เล็กสัตว์กินเนื้อเลย เฮ้ยใหญ่เกินไปใหญ่เกินไปให้มันให้พอดีหน่อย เออ โอเคได้คนได้แล้ว เอามันก็ดูแบบแปลกๆนะ เออจะคิดมาดูแปลกไม่เป็นไร นี่อะจัวนี่อะจัวแล้วเข้ามีมือหน่อยเออมันสีขาวหน่อยเออดีดีดี เราจะดูซ้ำหน่อยนะ จัวก็เอ้ยนี่ไงนี่ไง มีหานเหรอหานป่าแล้วมันเรียกว่า เอ้ย เอ้ยนี่หกขาอย่างเลยล่ะ อ๋อเนี่ยจูจะไปอื่นสัตว์ที่เป็นสัตว์แปลกๆแล้ว เหลือเยอะก็สร้างอย่างอื่นก็ได้อ่ะจัวมีมีเออ แขนสี่แขนเลย นี่แปลง เฮ้ยแปลงร่างกายด้วยเหรอ วันนี้แบบมันมันแน่นอนเออโอ้ยใหญ่ๆหน่อย เออ ให้ร่างกายบอกให้ร่างกายเละ ที่ผลแล้วคือร่างกายแล้วดีนะ นี่ไงเหมือนร่างกายอ่ะเหมือนเอเลี่ยนอ่ะ นี่ไง แล้วก็ที่เหลือมือเล็กอันนี้มือใหญ่เลย มันก็จะมองแบบ แปลกๆนะ นี่เทบอ เอ้ยไหนมีอะไรปวดหัวก็ แย่นะไม่มีอะไรปวดหัวก็เอ้ยนี่เหรอ เอออันนี้มันอะไรวะ ไม่เท่ไม่เท่ ทิ้งเลยไม่เท่ไม่เท่ นี่ไงเออ มันก็ใส่ดีๆว่ะ เดี๋ยวนะเอาเอามาทำปีกได้หรือวะ จัวจะมีปีกใช่ไหมจะจัวจะมีปีกไหมจัว คนที่ผมโอ้ยผมผมเรียกจัวอร่อยเลย ผมไม่จะรอชื่อมันนะผมแค่เรียกมันอร่อย อ๋อนี่ใส่ โอเคจัวมีปีกด้วยเออ จัวมีปีก คิดนี่นายยาเพราะว่าเรื่องนี้แหละ เอ๊ะจัวมีหางด้วยมีหางด้วยเอามีหางมันจะไม่สาม เออมีหางหน่อยสิ ขึ้นฟ้าแม่งเลยขึ้น เออ เอาคิดว่าจุ๊บมันมันไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานแล้วเป็นสัตว์อื่นที่มันน่ากลัวเยอะ สีสันก็เปลี่ยนไปหน่อย อันนี้ตัวสีสันเล่น นี่ไรขา นี่ร่างใหม่ร่างโขนหอยทากที่ฟื้นอัวมีหกขา นี่คือจูครับ อันนี้เขาเป็นร่างใหม่แล้ว เอ๊ะออกมานะเชื่อ กัน โอ้น่าจะสนุกนะครับ ว้าวโอ้ยเฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย อุ้ยน่าสร้างมากเลยครับอยากสร้างได้เลยกินเนี้ยอุ้ยโค ใช่แล้วเกิดใช่ไหมอันนี้น่ากลัวเกิน อันนี้มันนุ่มเกินไปอันนี้เท่ พญาช้าง พญามังกร เออเอาดิทางไกลดิ โอ้โห ยี่ร้อยโอ้โหกันดีด้วย โหร่างกายดูเท่นะ เออผมไงเออเท่นะครับ จะสอนไอ้ผมเพิ่งเล่นมาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย กีนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับคุณ เกมนี้ มันจะสอนเลยนะครับผมไม่มีเวลา มาโอ้จัวอันนี้แกได้ร่างใหม่แล้วอันนี้แกมีสีมือแกไม่กลัวแล้วจัวนายมีสีมือแล้วมี ไอหัวไอเอาไปความเร็วเยอะขึ้นแล้วมีเออ อ่ะท่า โจอย่าไปกลัวนะแกมีแค่ แกมี สี่มือนะแกอย่ากลัว แกกลัว อย่ากลัวนะพวก แกกลัวนะจะไม่แกกลัว
แพ้ แพ้ แพ้
แพ้ปลาอะไรไม่จะแพ้แล้ว นี่แน่โจมีมือด้วยเออ โจนายนายมีสีแข็งเหรอ เออสู้โจสู้เลยเออใส่ใส่หน้าเลยใส่หน้าเลย มัน ฮะเฮ้ยมันแขนน้องสาวด้วยวะ โอเคมาเลย เอาจูมี ฮะ นี่ไงอันนี้คือกอเลอันนี้คืออันนี้คือกอเลเลยนี่ไง อันนี้มือข้างบนคือมือที่แข็งแรงมากอันนี้คือมือที่เอาไว้เอาไว้ข่วน โหยทำไมมันดูเท่จังวะ ดูคลิปเองไงว่าจูมันดูเท่จังวะเนี่ยจูว่า จูกลัวจูกลัวมันเลยกลัวมัน แล้วก็ใส่ไปเลยโอ้ง คือจูมีสีแข็งไม่ใช่บอล โอ้นเอาดิใส่เลยใส่ดิ เอออยากให้จูมีเผ่าพันธุ์เยอะหน่อยมันไม่จะแบบนี้เผ่าพันธุ์น้อย จูเกิดมาไม่มีเมียแล้วนะเอาไง แต่ไม่ไม่แพ้ คลิปนี้ขอลาก่อนนะครับคลิปหน้าจะไปคลิปหน้าจะไป เอง คลิปลาก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าค่อยเจอกับจูมาใหม่นะครับเอ้ยโอ้อะไรอ่ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย